ว้าวเต็มเลยอัพฟิวคือตื้อ
โอเค เฮ้ยมึงบุกทางนี้หน่อยดิ
แล้วขาตัวนี้มันต่อยังไงวะเนี่ย
เมื่อกี้กูเห็นคนอยู่เอ๊ะอยู่มุมนี้เมื่อกี้ เรียบร้อย
เล่นแบบคนเดียวไปเหี้ยกูไม่นอนแล้ว
ฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อย
อยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนฮะเจ๊เกอ
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่นะท็อป
แล้วตอนเนี้ยคือกูมีแต่ไฟล์ save
เอ้า มันไม่มีตัวงานเหรอ
ตัวงานก็ไอ ซี ดับเบิลยู ที อ่ะ มันเป็น
เออ
ก็นั่นแหละไฟล์ save อันนั้นแหละไฟล์ save
ก็ใช่ไง
สกิปวิต
คือกูต้องการนั้นนะเออมึงส่งมาให้กู
อะไรวะพวกระดับมึงเนี่ย
เออเอามา
ถ้าไปช่วยป่ะ
ไม่ต้องหรอก
คิวแตกครับ
I'm sorry
แอด
Where
แม่แม่ตรงนั้น
Where is at ไง
เอ้ยโอ้โหยังงี้ก็ได้เหรอ
เอ้ยแม่งเดินผ่านกู
ไม่ได้วะ เอ้ย cover หน่อยนะ
แตกเลย
สวยครับมีอีกตัวหนึ่ง
Four last stop standing.
แตกปะ
แตก
ก็ไปแพนได้นะ
โอ้
โอ้ไม่แตกอืม
<laughs> มันเหี้ยอะไรก็
อ๋ออย่าเอามาเหรอ
กล่องฉัน
มาจากไหนวะ
ไปหมด
เอาเอาก็ได้
Op four last stop standing.
โหไม่น่าโดน
เป็นไร
อะไร อะไรกูเกี่ยวเหี้ยอะไรกูยังไม่ทันทำเป็นเหี้ยอะไรเลย
เว้นเป็นไร
กูได้ไฮไลท์ไปแล้ว
อ๋อไอ้ที่จิ้มมาเหรอ
Op four eliminated. Mission successful.
เก็บเอ็ดว่ะเอ็ดว่ะ
ฮะเอ็ดเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ห้าคนเลย
สองตัวข้างล่างเอ้ยสองตัวไอ้ตรงไอ้แก๊สก็ได้เหมือนกันเหรอ
เอ็ด
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
อยู่ไหนอะ
Op four, last operator standing.
เข้ามาว่ะ
fifteen seconds.
ไม่รู้ก่อน
ten seconds left.
อืม
Friendlies victorious.
ตรงไหนอะ
Hostiles eliminated.
ที่เดิมหน้าต่าง
มันดับอยู่นี่ดับอยู่นี่
เฮ้ยเราได้ assist ด้วยแสดงว่ามันโดนเข็มเหรอ
โดนเข็ม หรือไม่ก็มึงยิงเฉียวไปนิดนึง ไม่ว่าจะนิดนึงก็ได้ assist หมดเลย
เบนเอาไงดีบวก
โอ้ยโอ้โหเมโทรโดนได้ไงวะ
Four last operators.
โอ้ กูตาย
อยู่ไหนอะตัวท้ายอะ
Operator standing.
โอโย
We have been eliminated.
ไอ้เจเกอร์
ไงเนี่ยงงเลยอ่ะ โดนเฉย
โอ้โห ไม่ทันว่ะ มัวแต่เมื่อกี้ดูเบน
โอ้โห
One op four remaining.
Cease fire! Cease fire! เลลี่
Op four eliminated.
เลลี่
ลิ
หัวมึงเลือดกระจายเลยนะไอสัตว์ตะกี้เนี่ย
เอาดี
เออ ตายแล้วหนึ่งศพเฮ้ย ว้าวไอ้เหี้ยเป็นตัวเลยไอ้สัตว์เกือบแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนแม่งมานั่งคุยอะไรตรงเนี้ยเอาแย่ละ
The defuser is last operator standing.
ว้าวไอ้เหี้ยกูคงชนะไอ้สัตว์เว้ยโคตรเยอะเลยอ้าวแล้วมันไปไหนแล้ววะอีน็อกอะ
กูบอกแล้วมึงเคยเห็นว่าฮีบาน่าโฮโลกราฟิกไอ้สัตว์เกี่ยวเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดยิงก่อนผมหนึ่ง
ผมบอก
กูยิงลูกระเบิดแล้ววิ่งพอตรงนี้มี
ตรงไหน
ตรงนี้มีหน้าประตูหน้าประตู
เฮ้ยเดี๋ยวกูฆ่ามึงแป๊บหันมาหันมาลูกซีโฟจากอันเดอร์ฟอร์กูไม่เอานะเดี๋ยว
รีได้ไหม reset ผมได้ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีอย่าเพิ่งรี
reset ไม่ได้
เฮ้ยหลังมา
Defuser is now secured.
เดี๋ยว เดี๋ยวขวามึงก็มีนะไอสัตว์
โบ๊ทแล้วเสร็จยัง
โอ้โหยัง
อืมหนาดี
เหี้ยเดี๋ยวเราเป็นหน่วยอะไรเนี่ย
กูมาทำเหี้ยอะไร
หน่วยกล้าตาย
กูมาทำเหี้ยอะไร
reset ผี
เดี๋ยว
อืมปอดดูนี่
ใจกูโคตรนิ่งอ่ะ
โดนโดนแบนแน่
มึงดูใจกูโคตรนิ่งอ่ะไอ้เหี้ย ไม่กูนิ่งกว่าดูมันยิงใส่กูแต่กูยังนั่งเฉยๆอ่ะ มาเปล่าไม่มามึงก็อยู่กับกูทั้งวันอ่ะ เออแหละ มันมีซีโฟว่ะกูลืมเออสวยเบน อืมเดียวกูขอโทษยิงไม่ทัน
อุ้ย
เป็นไรเป็นไรคันคันจูวะคันจูวะ
สั่นสั่นสั่นใจใจสั่นปวดหัว
ไอ้เชี่ยตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวอย่าโผล่
แทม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 แท
นี่นี่นี่กล้องกล้องตามตามลงกูมาตามลงกูมาตามลงกูมาตามลงนี่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวสำรวจไปเลขสอง
นี่นี่วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้
ตรงเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไปไปอีกฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึงเออนั่นแหละไอ้เหี้ยแล้วไป barricade ประตูด้วย ไอ้เหี้ยออกจากเกมเลย
เร็ว
มันจะตายได้ยัง มึงก็หนีดิเอาเหี้ยแล้ว
แทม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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงไม่ยิงโดนให้มันแตกไอ้ชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมัน
โดนตัวเดียวยิงเป็นชั่วโมงนี้
สัตว์ไม่กล้าเล่นโดนตัวนี้
ไอ้เสียงภาษา
มาแล้วเดี๋ยวยิงเลยยิงเลย
อย่าอย่าอย่า แม่มึงตาย อู้ โอ้โหกูตกใจ อ่ะอ่ะอ่ะกูนอน
ภาษาไทยโดนทำ
โอ้ ยังเหงื่อกูออกเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเดียวยิงเป็นชั่วโมงเลย
ไม่อีน้องมาจากไหน
ปอดมึงต้องเห็น มึงต้องเห็นแคมป์นี้เดียวเว้ยโดนตัวเดียวยิงเป็นชั่วโมงเลย
เอาโล่มาป่ะ
แดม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 
เดียวไม่จอดต่อหน้าคาเมล่า
แทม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 
มึงจะแทมเหี้ยอะไรกันนะ
อุ้ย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 เยอะเยอะเยอะ
ล้มล้มเอ้ยเอ้ยขอขอขอ
เยอะวะ
อืมไม่โดนว่ะจากการที่เป็น
นี่
ให้เสียงภาษาไทยโดยฉันก่อน
อู้ฐานุดัน
ไม่รู้เห็นอะไรมึงไม่มีไม่ก่อนนะ ให้เสียงภาษาไทยโดยฉันรู้จัก
ดันดันเกือบดันกูลงนรกแล้ว
พี่เบนพี่เบนอย่าเพิ่งนะ ตรงไหน
แอมแอม
ไม่ไม่ต้องจอดหรอก
ว้า
กลัวเสียงแม่ดิ
หัวสั่น หัวกูสั่นนะบอกเลย
ท่านหลอดท่านหลอดอยู่นี่ท่านหลอดอยู่นี่
หลอนหลอน ยังไงโกคูไปหาดราก้อนบอลต่อเลยมึงไม่อยู่แต่ มันไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
อยู่ไม่ได้ เดี๋ยวนี้แม่งพิมพ์
ไม่ได้ยินแล้วว่าได้ยินอะไรจิกจักจิกจักว่า
อะไรว่าชิงชักชิงชัก
โอ้โห
สั่นไปหนึ่งที
ไม่ตัวไม่ตัว
เดี๋ยวจะเดินเข้ามาปาดไว้ไม่เชื่อปะ
อุ้ย อุ้ยเสียงเน้นเน้นกินใจ ขอลิงเปล่าขอลิงเปล่าโทรศัพท์มีไว้ต้องคุยอะไร เอ้ย ป่าไปไหนไม่สังขวาอีก
เดี๋ยวรอเห็นปะ เห็นยังเห็นยัง
มันอยู่เหมือนมันอยู่ตรงกระไดเลยว่ะ น่ะ มันอยู่ขวาเปล่าลองเช็คขวาดิ มึงไม่ โอ้โหศูนย์เล็งมีไว้ทำหอกอะไรมึงเช็คขวาไม่เล็ง นั่นหัวแดงๆมาริโอเตอร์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  ไอ้เหี้ยมันขนลกวิ่งหนีเลย เฮ้ยซ้ายมาวะ
โอ้ย
อุ้ ยไม่ต้องแพ้แล้ว
ขอเน้นๆ
ไอ้เก็บสีเนี่ย
แปล defuse ได้แปล defuse ได้
ไปเอาเร็วสัญชาตญาณไก่ทองเร็วๆ
สัญชาตญาณไก่ทอง
มึงจะยิงเปิดทำเหี้ยอะไรไม่ใช่ลูกซองแบบนั้น
อืม
ไม่ไม่ผมยิงหลอกไป
แล้วจะระเบิด
ลงเลยนะ
เฮ้ยเอาอยู่
อย่าลงเลยลงเลยดีกว่า
เอาลงเลยลงเลยอ่ะมึงชัวร์ก็ลง
โอ้ไม่ไม่ลงอีกทางนึงอ่ะ
ชัวร์ก็ลง เฮ้ยขวามึง
เฮ้ยวะ
เอ้ย
Op four neutralized.
เจ็บสี่ตัวว่ะ
ใจสั่น
ไงล่ะมึงเจสันดิ
ใจสั่น
เน้นเน้น
อยู่ดีๆก็นอนบิดตูดให้ดู
เลือดเหลือไม่ถึงครึ่งแล้ว
ถ้าปอดได้ปะ
เกเดินมานี่
ใครตายเป็น
ไอเจเกอร์
มันกลับไปแล้วพี่ฟอร์ด
Op four has
แม่กูยังไม่ได้ให้สกัดไอ้มึงเลย
หนึ่งปีคงน้อยไป
container.
หนึ่งปีคง น้อยไป
You have entered enemy controlled area. Leave now.
อุ้ยมันรู้
Spotted.
เฮ้ย มันรู้แต่ก็ฆ่าได้
อ้าว
พี่ฟอร์ดมันรู้
Biohazard container located.
สปอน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 
Proceed to its location.
อุ้ยบนหัวไอ้ยะ
สองหัวดีไอ้ยะ
โอ้ยกระตุก
สองหัวดีไอ้ยะ